หลังเที่ยงคืนหลังจากหยุดยิง
ไม่ใช่ครับวันแรกเลยที่ปะทะกัน
วันแรกที่ปะทะกัน
เขาบอกขอร้องให้หยุดเลย
ขอร้องให้หยุดเพราะ
เขาอยากให้หยุด
<laughs> แล้ววันนั้นทหารมารับฟังว่าให้หยุดแล้วยังไงฮะ
ผมขอไม่หยุดครับเพราะผมสตาร์ทแล้ว
ขอไม่หยุด สัปตา ทหารก็เดินหน้าต่อไป
<laughs> ผมขอร้องผู้บัญชาว่า ไม่หยุดครับ ผมขอต่อรองไปหลายวัน บวกลบคูณหาร อ๋อทางนี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับผมไปต่อก่อนเพราะว่าผมเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว
แล้วตอนที่ท่านไม่หยุดเลยเนี่ย คนที่สั่งให้หยุดเนี่ยเขาไม่ว่านะฮะ
เขาก็ไปตั้งหลักใหม่ครับ
ตั้งหลักไหม
ครับ ก็แค่นั้นแหละครับก็ถ้าหยุดผมต้องออกมาพูดว่าใครสั่งให้หยุดแล้วเขาจะอยู่ไม่ได้ครับ
คือทหารไม่ฟัง อืม อืมอืม
เพราะว่าผมจะเอาแผ่นดินคืนแล้วคุณไม่หยุดนี่นั่นคือโทษประหารคุณเลยทีเดียวนะครับ
ได้เคยถามไหมคะว่าทำไมถึงสั่งให้เราหยุดในวันที่เราต้องตะลุมบอลนะ
ผมคิดว่าผิดแผนเขมรครับ
ผิดแผนเขมร
ครับ
ก็คือเขาคิดว่าเขาจะต้องทำตามแผนเขมร
ครับ
ทำตามคำสั่งเขมร
ครับ
เขมรสั่งมา
ก็ไม่ทราบครับ
<laughs>
ผมว่าเขมรเขาเคยทำแบบนี้แล้วเข้าทางเขาไงครับ
ค่ะ
เขาก็เอาเรื่องนี้ขึ้นศาลโลก
ค่ะ
ขึ้นศาลโลกเสร็จ ประเทศไทยบุกเขาเห็นไหม ตายไป3 คนแล้วนี่ แล้วก็เขางั้นเขาขอประท้วงเอาแผ่นดินคืน3ปราสาทกับ1พื้นที่
ค่ะ
นี่สูตรของเขา
ค่ะ
แม่ทัพกุ้งก็เสือกไปรู้อีกที่นี่ รู้แผนเขาอีก
เออ
ก็เลยไหนๆ3พื้นที่นี้กูก็ไม่ให้หรือกูเอาคืนอีกเพิ่มเติมแล้วกัน
ค่ะ
ก็อาจจะมองผู้ใหญ่บ้านเราอาจจะมองว่ากลัวสูญเสียกลัวลูกน้องเราอาจจะมองในแง่ดีนะครับ
เออ
มองบวกว่า กลัวลูกน้องเราบาดเจ็บเสียชีวิต อย่าลบกันเลยน้องพอแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ผม
อืม
คิดต่างกับท่านคือผมต้องการเอาแผ่นดินคืนในสิ่งที่เขามาอยู่นานแล้วเช่นภูมะเขือ
ค่ะ
แล้วก็อยากปิดตาเมืองทมให้เด็ดขาดซะไม่ต้องขึ้นมาอีก
ค่ะอืม
ครับ อันนี้ตาควายด้วยนะครับ
ตอนนี้ภูมะเขือเราได้แล้วตามันทมเราได้แล้วเหลือตาควาย
ครับ ตาควายผมก็คิดเหมือนกันแต่วันนั้นน่ะ เราโยกกำลัง มาบุกเอาภูมะเขือก่อน
ค่ะ
เพราะว่าภูมะเขือเนี่ยมันสวยงามมาก
สวยมากสวยมาก
โอ้ยเสียดายไม่เอาทิวทัศน์กูก่อนนี่หรอวะ
เออเออ
บอกน้องๆให้พวกมึงมาเอานี่ก่อน ก็วางแผนร่วมกับน้องๆทหารอากาศ ไปจัดการตรงนั้น พอจะโยกมา ที่ตาควายหมดเวลาก่อน
อ๋อ
ก็เลยเอาละว่ากูอยู่ใกล้ๆมึงนี่แหละ
ตอนนี้ก็ยังประจันกันที่ตาควายถูกไหมฮะ
นะฮะ
ตอนนี้ตาควายนี่เรายังประจันกันอยู่
ประจันอยู่แล้วก็ พร้อมเมื่อสั่งเมื่อพร้อมเมื่อ